สวัสดีค่ะ วันนี้มีบทความสั้นๆมาฝากนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ลองรับฟังกันดูนะคะ เราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า ไม่มีเวลาถอยหลังให้รู้ล่วงหน้า มี7เรื่องที่ชีวิตควรพิจารณา 1. อะไรที่ทำแล้วมีความสุข ไม่เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่น ก็ทำไปเถอะ 2. อย่ามัวกุ้มใจกับอดีต อย่ามัวกังวลอนาคตจนเสียปัจจุบัน 3. อย่าทะเลาะกับใคร เพราะมันทำให้เราเสียเวลาชีวิต 4. พูดดี ทำดีกับทุกคน โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัว 5. มีอะไรที่ต้องทำ แต่ยังไม่ได้ทำ ให้ลงมือทำจะได้ไม่เสียเวลา 6. รู้จักให้อภัยทั้งผู้อื่นและตัวเรา 7. ขอบคุณวันนี้ที่เรายังมีชีวิตและลมหายใจ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับบทความสั้นๆที่ได้รับฟัง หวังว่าทุกคนคงได้ข้อคิดดีๆจากบทความนี้ และขอให้วันนี้ของทุกๆคนเป็นวันที่ดีและมีความสุขนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ